บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน เปิด presale โครงการใหม่ ย่านทำเลซอยกันตนา ด้วยการเปิดตัวบ้านซีรีส์ใหม่ล่าสุด ในโครงการ The Connect กาญจนาภิเษกกันตนา ในราคาเริ่มต้นเพียง 2,690,000 บาท โครงการตั้งอยู่บนถนนบางใหญ่ บางคูลัด หรือซอยกันตนา ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกประมาณ 5-6 กิโลเมตร จากทำเลที่ตั้งโครงการสามารถเดินทางเชื่อมต่อเมืองได้สะดวกหลายเส้นทาง ทั้งใช้ทางด่วนศรีรัชกาญจนาภิเษกซึ่งห่างจากปากซอยกันตนาเพียง 5 กิโลเมตร หรือจะใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงที่เลือกได้ถึง 2 สถานี คือสถานีสามแยกบางใหญ่ ตรงเซ็นทรัลเวสเกตก็มีระยะห่างเพียง 2 กิโลเมตร หรือสถานีตลาดบางใหญ่ก็สะดวกเช่นกัน โครงการพัฒนาบนที่ดิน 36 ไร่กว่า 294 ยูนิต มีแบบบ้านใหม่ 2 แบบคือ บ้านซีรีส์ใหม่และทาวน์โฮม โดยบ้านซีรีส์ใหม่จะมีหน้ากว้างกว่าทาวน์โฮม และมีที่ดินจัดสวนด้านข้างบ้าน มีพื้นที่ใช้สอยภายใน 124 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน ลงในที่ดินเริ่มต้น 35 ตารางวา ส่วนทาวน์โฮมจะมีหน้ากว้าง 5.7 เมตร พื้นที่ใช้สอย 119 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน ลงในที่ดินเริ่มต้น 18 ตารางวา สำหรับช่วง presale โครงการจะเปิดขายบ้านซีรีส์ใหม่ก่อน ในทำเลถนนเมน หน้าสวนสาธารณะด้านหน้าสุดของโครงการ โครงการ The Connect กาญจนาภิเษกกันตนา ถูกออกแบบในสไตล์ Modern แบบ Select Your Style โดยเน้นแนวคิด Modish Real Living ตามสไตล์ของการอยู่อาศัยของคนเมืองรุ่นใหม่ ที่ชื่นชอบกับการอยู่ในทำเลที่สะดวกสบายในการเชื่อมต่อเมือง โดยมาตรฐานการพัฒนาให้เทียบเท่าโครงการบ้านเดี่ยว ทำให้โครงการมีซุ้มประตูทางเข้ากว้างขวาง ส่วนถนนเมนด้านหน้าก็มีต้นไม้ใหญ่สองข้างทาง มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า รวมถึงควบคุมการเข้าออกด้วยระบบ Keycard Access และการดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมง จากเจ้าหน้าที่รปภ. และกล้อง CCTV ครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่ สำหรับบ้านตัวอย่างในโครงการเป็นบ้านซีรีส์ใหม่ มีขนาดของฟังก์ชันหลักใกล้เคียงบ้านเดี่ยวมาก ทั้งการจอดรถได้ 2 คัน พื้นที่รับแขก และโซนรับประทานอาหารใหญ่ มีฟังก์ชันห้องครัวที่ใช้งานได้จริง พร้อมต่อเนื่องไปห้องน้ำชั้นล่าง มีพื้นที่สำหรับอาบน้ำ แบ่งเป็นสัดส่วน และหลบมุมจากพื้นที่รับประทานอาหาร นอกจากนั้นบ้านยังเพิ่มฟังก์ชันพิเศษ ให้มีพื้นที่แบบมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ ให้ผู้พักอาศัยสามารถได้ใช้พื้นที่ตามวัตถุประสงค์เฉพาะของตนเอง ส่วนด้านบนจะมี 3 ห้องนอนที่ใช้ห้องน้ำร่วมกัน สำหรับห้องนอน master เป็นห้องขนาดใหญ่ด้านหน้า สามารถใส่เตียงขนาด 6 ฟุต และมีฟังก์ชัน Walk-in Closet ที่ใช้งานได้จริง โครงการขายบ้านซีรีส์ใหม่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน ลงในพื้นที่ 35 ตารางวา ในราคาเริ่มต้น 2,690,000 บาท สนใจสอบถามรายละเอียดโครงการโทร 1739 หรือที่เว็บไซต์ theconnect.pruksa.com โทร 1739 โดยพฤกษา Real Estate